ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ambrosia นะครับ เป็นเกมที่พัฒนาขึ้นจากซอฟต์แวร์ อาร์ พี จี Maker นะครับ ในเรื่องของเกมนี้เนี่ย เราจะรับบทเป็นนักบวชหญิงนะครับ ที่มีชื่อว่า Flode เรายังเป็นนักบวชฝึกหัดที่มีความตั้งใจและอยากจะรับใช้เทพเจ้าแห่งแสงที่มีชื่อว่าไลท์แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับตัวเราขึ้นทำให้เราเนี่ยถูกส่งตัวไปยังเกาะที่ห่างไกลเพื่อเผยแพร่ศาสนาที่นั่น โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าที่เกาะแห่งนั้นเนี่ยมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงสามารถรับชมได้เลยครับ ซึ่งขอบอกก่อนว่าเกมนี้เป็นเกม สิบแปด บวกนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึง ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว และฉันจะต้องอยู่ที่นี่นับตั้งแต่วันนี้ ฉันสงสัยจังเลยว่าฉันควรจะไปต่อหรือเปล่า เทพเจ้าแห่งแสงที่มีชื่อว่าไลท์ เทพเจ้าผู้ซึ่งตัดผ่าความมืดและถวายแสงให้กับผู้คน ความศรัทธาของไลท์ส่งอิทธิพลต่อผู้คนทางฝั่งตะวันตกในแผ่นดินใหญ่ จนกระทั่งเร็วๆนี้ Flode ได้มาอาศัยอยู่ในศาลเจ้าแห่งนี้ Flode ผู้ซึ่งเป็นนักบวชฝึกหัด ควรจะอยู่ที่ศาลเจ้าหลักเพื่อเรียนรู้การเป็นนักบวชเต็มตัว ยังไงซะ อาณาจักรแห่งไอโทนา ศาลเจ้าไลท์แกรน ท่านชาราบอนแห่งตระกูลเดยุค มีอะไรให้นักบวชฝึกหัดอย่างข้ารับใช้เหรอคะ อย่าทำเป็นไม่สนใจฉันหน่อยเลย ไม่คิดบ้างเหรอว่าถึงเวลาแล้วที่เธอควรจะตอบแทนฉันบ้างนะ มันต้องเสีย มันคงต้องเสียของแน่ๆ ถ้าเกิดว่าหญิงสาวรูปงามอย่างเจ้าต้องกลายไปเป็นแม่ชีน่ะ อ่ะไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ว่าจะถามฉันอีกสักกี่ครั้ง คำตอบของฉันก็ยังคงเหมือนเดิม เธอน่ะเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมล่ะ ฉันเชื่อว่าเธอน่ะไม่เคยกินของอร่อยอร่อยเหมือนที่คนในราชวงศ์เขากินกัน ฉันสามารถมอบทุกอย่างให้เธอได้นะนับตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ <laughs> ฮิฮิฮิอ๋อ เขายังคงจ้องมองไปยังร่างกายของฉัน เขาเป็นแบบนี้ตลอดเลย มาเถอะ ฉันรู้วิธีทำให้เธอรู้สึกดี เธอน่ะจะต้องเต็มอิ่มดื่มด่ำกับมันแน่ๆ เย้ย อ้อย ท่านไม่ควรจะทำแบบนี้นะคะ ที่นี่คือศาลเจ้านะ <laughs> เธอน่ะโตขึ้นเยอะเลยนะ ฉันน่ะตกใจมากเลยละที่ร่างกายของเธอน่ะอวบอึมได้ขนาดนี้ สงสัยจังเลยว่า พวกเขาให้เธอกินอะไร อ้ายหยุดนะคะ ปล่อยฉันไปเถอะ อ่ะโทษทีค่ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงตบหน้านะครับ หรือเสียงต่อยนี่แหละ งั้นเหรอ นักบวชฝึกหัดชั้นต่ำอย่างเจ้ากล้าปฏิเสธคนอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ ศาลเจ้าไลท์ห้องของหัวหน้านักบวช ภายในห้องมีชายสองคนคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คนหนึ่งคือหัวหน้านักบวชมีล็อก ผู้ซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์สูงที่สุดในศาลเจ้าแห่งนี้ ส่วนอีกคนคือท่านนักบวชนิก ผู้ซึ่งคอยออกคำสั่งและดูแลนักบวชคนอื่นๆ นักบวชฝึกหัด Flode เนี่ย ทำผิดกฎแล้วก็พยายามที่จะยั่วยวนท่านชาราบอน นั่นคือสิ่งที่ท่านกล่าว นั่นมันเรื่องเหลวไหลชัดๆ เธอไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนั้นซะหน่อย ท่านหัวหน้านักบวช อย่าบอกนะว่าท่านเชื่อในคำกล่าวของท่านชาราบอนน่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนดี แต่เขาก็เป็นถึงลูกชายของดยุค พวกเราน่ะได้รับการช่วยเหลือจากตระกูลนี้มานานมานานมากมาย เราต้องระมัดระวัง ขอแค่เราออกพระราชบัญญัติทำโทษให้สาธารณะได้รับรู้ คิดว่าพวกเขาก็น่าจะพอใจแล้ว นักบวชฝึกหัด Flode เนี่ยเป็นนักบวชที่กตัญญูที่สุดที่เราเคยมีมาเลยละ การลงโทษน่ะเป็นแค่ข้ออ้าง ข้าคิดว่าถ้าเราส่งเธอไปยังสถานที่ห่างไกลน่ะชาราบอนเขาไม่กล้าแตะต้องตัวเธอแน่ๆ เราแค่ต้องหลบซ่อนตัวเธอเอาไว้จนกว่าสถานการณ์จะซาลง สถานที่ห่างไกลอย่างนั้นเหรอ ท่านมีแผนจะส่งเธอไปที่ไหนน่ะ สถานที่ที่ซึ่งใช้เวลาสามวันในการเดินทางจากท่าเรือเกาะเซอร์เบสยังไงล่ะ เกาะเซอร์เบส มีสถานที่มากมาย ทำไมต้องเป็นที่นั่นด้วย อีกอย่างสถานที่แห่งนั้นยังคง ใช่ สถานที่แห่งนั้นน่ะ ไม่ค่อยมีความศรัทธา แล้วก็ไม่ค่อยสนใจการมีอิทธิพลต่อของของไลท์ ยังไงซะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องไปเผยแพร่ศาสนาที่นั่น ข้าก็คิดเหมือนกันเลย แต่ถึงกระนั้น ส่งเธอไปคนเดียวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ งั้นข้าจะพูดอีกครั้งนะ การส่งเธอไปน่ะเป็นแค่ข้ออ้าง เธอแค่ต้องหลบซ่อนตัว แล้วรอให้สถานการณ์ทุกอย่างเบาลง มันฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล แต่ข้าคิดว่าคงไม่มีทางเลือกสินะ แล้วก็ถ้าให้พูดตามตรง เธอน่ะเป็นหญิงสาวที่มีความตั้งใจแล้วก็เป็นนักบวชที่เพียบพร้อม แต่ว่าในบางครั้งเนี่ย เธอค่อนข้างเอ่อ ดึงดูดสายตาของผู้ชายน่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักบวชที่มีความศรัทธาแรงกล้าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเป็นนักบวชเต็มตัว บุคลิกท่าทางของเธอน่ะก็ค่อนข้างที่จะยั่วยวนนิดนึงน่ะอ่าใช่ใช่ข้าก็เห็นด้วย เราจะใช้โอกาสนี้ในการดึงดูดความสนใจของทุกคน และเมื่อวันที่เธอกลับมา เราจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง ท่านนักบวชเรเวอเรนมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ อ่า มันค่อนข้างอธิบายยากนะ แต่ว่า ท่านนักบวชเอเวอเรนอธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วก็บทการลงโทษให้เธอฟัง แล้วก็พยายามอธิบายให้เธอฟังว่าเธอน่ะไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ต้องหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาจากตระกูลของเดยุค เกาะเซอร์เบสอย่างนั้นเหรอคะ นั่นคือสถานที่ที่ฉันต้องไปใช่ไหม อ่า ขอโทษทีนะ ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากได้ แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกนะอ่า ฉันเข้าใจค่ะ ฉันก็ไม่อยากก่อปัญหาให้กับศาลเจ้าเหมือนกัน ข้าต้องขอโทษจริงๆนะ เอาไว้เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องทุกอย่างหลังจากที่เธอกลับมา แล้วฉันต้องทำอะไรที่เกาะเซอร์เบสอย่างนั้นเหรอคะ ที่นั่นไม่มีนักบวชคนอื่นเลยใช่ไหม อืม เป้าหมายของเป้าหมายหลักของเราน่ะ คือการไปเผยแพร่และก็สอนศาสนาให้กับคนที่ไม่มีความศรัทธา แต่จริงๆแล้วน่ะ สิ่งที่ข้าอยากให้เจ้าทำน่ะ คือ คอยจับตาดูวิถีการใช้ชีวิตของผู้คนที่นั่น และถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นนักบวชที่ขยันขันแข็ง มันก็มีหลายสิ่งที่เจ้าไม่เคยได้เรียนรู้ แล้วก็ ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าน่ะ กดดันตัวเองมากไป นี่น่ะควรจะเป็นบทลงโทษ แต่แท้จริงแล้ว มันคือการปกป้องเธอยังไงล่ะ ฉันเข้าใจค่ะ ขอบคุณที่ดูแลฉันตลอดมานะคะ ท่านนักบวชเรเวเรน Flode น่ะถูกเลี้ยงดูสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ของศาลเจ้า เธอน่ะถูกท่านนักบวชเรเวเรนดูแลมาตั้งแต่เล็ก เพราะงั้นเธอเลยมีบุญคุณกับท่านนักบวชเรเวเรนที่คอยรับเลี้ยงเธอมา เป้าหมายในชีวิตของเธอคือการรับใช้และเป็นนักบวชเหมือนกับที่เขาเป็น ยังไงซะ มันก็ดูเหมือนการโกหก ถ้าเกิดว่าบอกว่าเธอไม่ได้รู้สึกสิ้นหวังเลย หลังจากเห็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความถูกต้องและก็ความผิดที่ถูกตั้งขึ้นโดยช่องโหว่ของกฎหมายพวกนี้ ดังนั้นเธอเลยแบกความรู้สึกทั้งหมดที่มีเอาไว้ในหัวใจ Flode มุ่งหน้าไปยังเกาะเซอร์เบส ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของอาณาจักร อ่า หญิงสาวเดินทางคนเดียวอย่างนั้นหรือ เธอน่ะดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า อ่าไม่เป็นไรค่ะ คุณคือใครเหรอคะ ฉันน่ะเป็นนักวิชาการ ผู้ซึ่งศึกษา แล้วก็วิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต บนโลกใบนี้น่ะมีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างหลายสปีชีส์ ที่อาศัยอยู่บนเกาะเซอร์เบส ที่นั่นน่ะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสนใจสำหรับคนอย่างฉัน อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ ฉันขอโทษนะ ที่เอ่อต้องให้คุณมาเจอกับคนที่เศร้าหมองอย่างฉันอยู่แถวๆนี้ อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะยังไงซะความสนใจของเธอน่าจะไม่อยู่ที่เกาะนั้นอยู่แล้วถูกไหม แต่ฉันเชื่อนะว่าที่เกาะเซอร์เบสน่ะ น่าจะมีอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มีโอกาสหลายๆอย่าง ให้เธอเนี่ยได้พบกับผู้คนดีๆมากมาย แล้วก็หาสิ่งที่เธอสนใจ เหมือนกับฉันยังไงล่ะ อ่า ขอบคุณนะคะ แต่เธอน่ะควรจะระวังไว้นะ เพราะเธอน่ะค่อนข้างที่จะ เออ ฉันจะอธิบายยังไงดี เธอค่อนข้างแต่งตัวเปิดเยอะไปนิดนึงน่ะ <laughs> ถ้าเธอรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร หา อุ๊ยเย้ย อืม และแล้วเรือก็มาถึงที่ท่าเรือของเกาะเซอร์เบส ไมระ Flode นั่งรถม้าเพื่อมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านอินอาร์ค ฉันเป็นนักบวชฝึกหัด ชื่อว่า Flode ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านอินอาร์ค ชื่อว่าโทเต้ เป็นนักบวชของศาลเจ้าไลท์ใช่ไหม นานแล้วนะที่ไม่ได้พบกับคนที่นั่น แล้วก็เธอเดินทางมาด้วยตัวเองหรืออย่างนั้นหรือ ฉันได้ยินมาว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ ใกล้ๆมีศาลเจ้าที่ นักบวชของไลท์เคยใช้ถูกไหมคะ งั้นเดี๋ยวฉันขอพักที่นั่นก็แล้วกัน อ่าใช่ใช่ที่นี่มีศาลเจ้า แต่ว่านักบวชของไลท์น่ะ ได้เอ่อทิ้งมันไปเป็นเวลานานแล้วล่ะ ตอนนี้มันถูกทิ้งร้าง และนับตั้งแต่นั้นมันก็เต็มไปด้วย monster อ้าวจริงเหรอคะ โหน่าผิดหวังจังเลย ก็ตั้งแต่ความศรัทธาในตัวเทพธิดาคนเก่า ท่านที่ชื่อว่านอได้สูญหายไป ผู้คนบนเกาะแห่งนี้น่ะ ก็ไม่ศรัทธาในตัวพระเจ้าองค์ใดอีกเลย ฉันเลยคิดว่ามันยากมากเลยนะ การที่จะสอนศาสนาให้กับคนบนเกาะแห่งนี้ ก่อนหน้านี้ความศรัทธาของเทพธิดานอเคยมีอยู่บนเกาะเซอร์เบส แต่ว่าก็ได้สูญหายนานมาแล้ว น่าแปลกที่ยังมีบันทึกเอ่อทางประวัติศาสตร์หลงเหลืออยู่นิดหน่อย แต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นคนยังไง หรือมีคนบูชาเธอแบบไหน มีแค่เศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ที่ยังคงเหลืออยู่ในหนังสือเก่า อ๋อ แล้วก็เธอน่ะทำตัวตามสบายเลยนะที่หมู่บ้านแห่งนี้ แต่ว่าแถวนี้น่ะไม่ค่อยมีผู้หญิงอายุราวๆเดียวกับเธอหรอก แล้วก็ผู้ชายในบนเกาะแห่งนี้เนี่ยต้องดีใจแน่ๆที่ได้พบกับเธอ ข้าจะขอบใจเธอมากๆ ถ้าเกิดว่าเธอจะแต่งงานกับผู้ชายบนเกาะแห่งนี้ อ๋ออ๋อไม่ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อประการนั้น อ๋อ งั้นก็พักที่หมู่บ้านซะก่อนสิ ถึงแม้ว่านักบวชของไลท์น่ะจะมีพลังในการปกป้องตัวเอง แต่ฉันคิดว่ามันคงยากมากเลยละถ้าถ้าจะกำจัด monster ทั้งหมดที่ศาลเจ้าด้วยตัวคนเดียว อ่า ขอบคุณค่ะ ฉันคุยกับคนในหมู่บ้านสักแป๊บ แต่พวกเขาก็มองฉันด้วยสายตาแปลกๆ ดูเหมือนกับว่าอิทธิพลของศาลเจ้าจะส่งต่อมาไม่ถึงคนของที่นี่ แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือกเพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันควรทำ ตอนนี้ฉันควรจะซ่อมแซมสถานที่แห่งนี้ซะก่อน เพราะว่าไม่มีใครเคยใช้มันมานาน ฉันรู้สึกได้ถึงวิญญาณร้ายที่อยู่แถวนี้ แต่คิดว่าคงไม่คณามือฉันหรอก ตอนนี้ภารกิจหลักของเราคือการขับไล่ monster ที่อยู่ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ก็ระบบ combat ของเกมนี้เหมือนกับ อาร์ พี จี Maker ทั่วไป คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะโจมตีใช้เวท ป้องกัน item หรือว่าหนีนะครับ เดี๋ยวผมลองโจมตีดูก่อน แบบนี้ damage สี่สิบสี่ ซึ่งพลังเวทในเกมนี้เราก็จะมี skill heal แล้วก็ skill Fire Bullet แล้วก็ Holy Bolt นะครับ ซึ่งเป็นคนละธาตุกันธาตุไฟกับธาตุแสง เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการ แพ้ทางชนะทางกันด้วยนะครับ เพราะงั้น เวลาจะสู้กับบอสหรือสู้กับอะไรก็ควรจะเลือกใช้ธาตุดีๆนะครับ อ่า ตอนนี้รอบตัวไม่รู้สึกถึงวิญญาณร้ายแล้ว แต่ฉันคิดว่ายังคงมีพวกมันเหลืออยู่ที่ไหนสักแห่ง เอาละครับ ตอนนี้กำจัด monster ที่เหลืออยู่ อันนี้เป็นสวนด้านนอกเนาะ สวนดอกไม้อย่างนั้นเหรอ ไหนบอกว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างนานแล้วยังไงล่ะ ใครเป็นคนดูแลสวนดอกไม้พวกนี้กันนะ เอ๊ะ นั่นคนหรือเปล่า เขาทำอะไรอยู่น่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่เหรอคะ เอ้ย อย่าบอกนะว่านี่มัน ไม่ใช่มนุษย์น่ะ monster วาย เอาละครับ อันนี้จะเป็นธาตุพืชนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราควรจะใช้ธาตุไฟ โอ้ย อืม ดูเหมือนมันจะไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแฮะ ฉันน่าจะรีบด่วนสรุปเร็วเกินไป ตอนนี้รู้สึกแย่จังเลย นักบวชชายและนักบวชหญิงแห่งไลท์ถูกสอนมาว่าให้กำจัดสัตว์ประหลาดและขับไล่พวกมันให้ห่างไกลจากมนุษย์ พวกเขาถูกสอนให้กำจัดพวกมันอย่างไม่รีรอ ยังไงซะนิสัยของ Flode เนี่ยก็ขัดกับสิ่งที่ถูกสอนมา นี่คือเหตุผลว่าทำไม Flode ถึงไม่อาจเป็นนักบวชเต็มตัวได้ เพราะความเชื่อของเธอ อ่า ต้องรักษาแผลให้กับ monster หวังว่าท่านไลท์คงไม่โกรธฉันนะ แต่ว่าถึงกระนั้น อืม แค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ เจ้าต้องออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะ แล้วก็อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีโอเคไหม ถ้าไม่งั้นฉันจำเป็นต้องกำจัดตัวเจ้า Flode อุ้ม monster ที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ผู้หญิง เธออุ้มมันออกไปห่างจากหมู่บ้าน แล้วก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้น กังวลเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นจังเลยแฮะ ดูเหมือนตอนนี้จะไม่มี monster เหลือแล้ว อืม ดูเหมือนฉันต้องทำความสะอาด แต่ว่าทำคนเดียวน่าจะไม่ไหว แต่ฉันได้เงินมาก้อนหนึ่งสำหรับการ remodel ศาลเจ้าแห่งนี้ คิดว่าน่าจะขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านได้ โอเค ออกไปจาก ศาลเจ้าแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต save ก่อน ฮ่า สงสัยจังเลยว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม อ่ะขอโทษนะคะ ฉันชื่อ Flode ฉันเป็นนักบวชฝึกหัดของท่านไลท์ ฉันมีคำถามจะถามนะคะ โอ้ เธอคือคนที่หัวหน้าหมู่บ้านพูดถึงอย่างนั้นเหรอ งั้นเธอก็น่าจะเป็นนักบวชที่มาจากแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ฉันยังเป็นนักบวชฝึกหัดอยู่เลย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน งั้นถ้าไม่เป็นการรังเกียจขอจับมือหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้แน่นอนค่ะ เย้ยนั่นมันไม่ใช่มือ อ๋อยทำไมทำอะไรกันเนี่ย โอ้โอ้โทษทีน่ะ มือฉันลื่นน่ะ <laughs> เออ งั้นก็ปล่อยสักทีดีคะ ได้โปรดหยุดสักทีเถอะ คุณจะทำให้ฉันโกรธแล้วนะ อ๋อ ขอโทษที มือฉันน่ะลื่นมากเลยล่ะ แล้วเธออยากรู้เรื่องอะไรเหรอ ฉันไม่อยากรู้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปถามคนอื่น เอ้ย ฉันขอโทษ ฉันน่ะรู้จักหมู่บ้านแห่งนี้ดีทุกซอกทุกมุม ถามฉันได้ทุกอย่างเลยล่ะ อืม ดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่แถวนี้ด้วย งั้นฉันคงไม่มีทางเลือกสินะ ฉันอยากจะ remodel ศาลเจ้าเก่าๆ รู้จักใครที่สามารถช่วยฉันได้ไหม ที่ไม่ใช่คุณน่ะ เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวขนาดนั้นเลย อืม ขอนึกก่อนนะ สเตรนน่าจะช่วยเธอได้นะ สเตรนอย่างนั้นเหรอคะ ผู้ชายหัวล้านกล้ามโต ดูออกได้ไม่ยาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไร เอ้ยเจ๋ย ฉันบอกไปแล้วไง อ๋อ ฉันชื่อเด็กนะ ฉันน่ะเป็นเจ้าของร้านขายของชำ แล้วเจอกันนะ Flode จัง ไม่อยากจะเชื่อเลย ขนาดบนเกาะยังมีคนแบบนี้อยู่ นี่เขาเป็นเจ้าของร้านอย่างนั้นเหรอ ฉันคงไม่อยากเข้าร้านเขาแน่ๆ เฮ้ย ถ้าฉันเอาแต่คิดแต่เรื่องพวกนี้ งานฉันคงไม่เสร็จแน่ๆ เอาละไปหาสเตรนกันดีกว่า ในหมู่บ้านก่อนเนาะ สำรวจ ไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนเลย อ่า สวัสดีค่ะ ทำไมนมใหญ่จังอ่ะ ยุยยุยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮิฮิแล้วเจอกัน พระเจ้าช่วย เป็นเด็กที่ซนจริงๆเลย ทำไมถึงมาสถานที่แห่งนี้ล่ะ ผู้ชายแถวนี้น่ะไม่เป็นสุภาพบุรุษหรอกนะ โดยเฉพาะผู้ชายที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำน่ะ เด็กซ์นี่แม่งโคตรโรคจิต <laughs> เพิ่งโดนมาเหมือนกัน ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย สเตรนอย่างนั้นเหรอ เขาน่ะเป็นช่างไม้ อาศัยอยู่ทางอีกด้านหนึ่งของถนนน่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่างไม้ แต่เขาก็เชี่ยวชาญในการตีหินแล้วก็เย็บผ้าด้วยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งด้านพละกำลัง แต่ด้านใช้สมองนะโง่มากเลย <laughs> หลอกด่า ถ้าเกิดตามหาบอสอยู่แล้วก็เขาอยู่ตรงนั้นไง อืม เจ้าไม่ใช่คนที่นี่นี่อ๋อ ไม่คิดว่าจะเป็นหญิงสาวรูปงาม สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Flode ฉันเป็นนักบวชฝึกหัด คุณคือสเตรนใช่ไหมคะ ฉันมีเรื่องขอให้ช่วยน่ะ Flode อธิบายถึงสถานการณ์ของศาลเจ้า งั้นเหรอ สถานที่แห่งนั้นถูกทิ้งร้างมานานแล้ว แล้วก็ศาลเจ้านั่นมี monster เต็มไปหมด ฉันน่ะสามารถช่วยเธอกำจัด monster ได้นะ แต่ว่าฉันกังวลเกี่ยวกับเด็กฝึกงานของฉันมากกว่า มันอันตรายเกินไปสำหรับพวกเขาน่ะ อ๋อ ถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ฉันขับไล่ monster ไปหมดแล้ว ตอนนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว โอ้ งั้นเหรอ เธอเนี่ยดูแข็งแกร่งมากกว่าที่เห็นอีกนะเนี่ย อย่าบอกนะว่าใช้พละกำลังเหมือนกับฉันน่ะ อ่าไม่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 ค่ะ ฉันไม่ได้ใช้กำลังหรอก แล้วตกลงจะรับงานฉันไหมอ๋อ ได้สิ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะจัดการทุกอย่างให้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ โฟร์ก็ยื่นเงินให้ดู เอาละพอแล้ว ขอเวลาสามวันในการซ่อม โห ทำไมซ่อมไวจังเลยคะ เฮ้ย อย่าดูถูกนักกล้ามแบบนี้สิ อ๋อ จริงด้วยค่ะ กล้ามโตมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก วางใจได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการทุกอย่างเอง เอาละไอ้พวกขี้เกียจ เรามีงานแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม เราจะมุ่งหน้าไป remodel ศาลเจ้ากัน ฮะ ตอนนี้เนี่ยเหรอบอส ใช้งานหนักเกินไปแล้ว พวกเขาไปแล้ว แต่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไว้ใจได้นะ Flode ได้รับอนุญาตให้พักที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน ขณะที่ศาลเจ้ากำลังถูก remodel และสามคืนให้หลัง อ่าสวัสดีค่ะสเตรน เป็นไงบ้างคะ เพิ่งจะทาสีเสร็จอะไรเสร็จนะ คนงานของฉันเหนื่อยมากเลยล่ะ แล้วก็เลยขอเลิกงานไวหน่อย หาเสร็จแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ฉันน่ะทำความสะอาดห้องให้เธอเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้เต็มที่เลยล่ะ ฉันขอบคุณมากจริงๆนะคะ ฮ่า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 เงียนเมื่อไหร่ เอ้ย อยากให้ช่วยเมื่อไหร่ก็แวะมา แล้วเจอกัน ว้าว ฉันเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็พึ่งพาได้จริงๆ อีกอย่างควยของเขาก็ใหญ่ เอ้ย กล้ามของเขาก็ใหญ่โตมากเลย ดูต่างไปจากเดิมเลยแฮะ สะอาดขึ้นหมดจด อยู่ที่นี่คงจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะ อืม แต่ศาลเจ้านี้ดูโล่ง ทำให้รู้สึกหดหู่จังเลยแฮะ งั้นเดี๋ยวค่อยตกแต่งในภายหลังแล้วกัน ตอนนี้ฉันควรพักผ่อนก่อน สเตรนน่าจะเตรียมห้องไว้ให้ฉันแล้ว ฉันควรจะไปเช็คดู อันนี้คือห้องนอนของเรานะครับ ห้องนี้น่ะใหญ่พอๆกับโดมในศาลเจ้าหลักเลยละ แล้วก็ถูกตกแต่งแล้วด้วย ต้องขอบคุณสเตรนจริงๆ อ่า ตอนนี้ฉันควรจะนอนพัก เรื่องสอนศาสนาเดี๋ยวค่อยเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน มันต้องยากมากแน่ๆ นอน อืม หืม ทำไมรู้สึกหนักจังเลย หายใจไม่ออก เออ นี่ฉันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อืม ได้กลิ่นอะไรบางอย่างด้วย กลิ่นหอมจัง หืม มีใครบางคนจับตัวฉันเหรอ สงสัยต้องใช้เวทมนต์ฉายแสงซะหน่อยแล้วจะได้เห็นชัดๆ เอ้ย เดี๋ยวเธอคือสัตว์ประหลาดตัวนั้น ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะว่าแค้นฉันน่ะ อืม หืม อย่างที่คิดเลย ผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัย ยังไงซะ ได้โปรดลุกออกไปจากตัวฉันก่อนได้ไหม อืม หืม หืม อืม อืม monster ที่ Flode ขับไล่ออกไป ตอนนี้ได้กลับมาแล้ว หลังจากเฝ้าดูสักพัก มันก็ดูเหมือนไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ดูเหมือนกับหลงรักในตัว Flode ซะอย่างนั้น และดูเหมือนมันจะเข้าใจ Flode เป็นอย่างดี เมื่อตอนที่ Flode ขอให้มันทำอะไร ในฐานะนักบวชแห่ง Light Flode ควรที่จะฆ่า monster ทิ้งซะ แต่ยังไงซะ เมื่อเห็นแววตาใสซื่อของมัน เธอก็ไม่อาจทำมันลง ฉันควรจะทำยังไงดี เธอก็ไม่ได้เป็นอันตราย และดูเหมือนจะเป็นเด็กดีด้วย แต่ถึงอย่างนั้น เธอคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ อืม อย่ามองฉันแบบนั้นสิ กลิ่นเธอน่ะหอมมากเลยล่ะ สงสัยจังเลยนะว่านี่คือ monster ประเภทไหน ไม่เคยเห็น monster แบบนี้มาก่อนที่แผ่นดินใหญ่ หรือว่าเธอจะเป็นสปีชีส์พิเศษที่นักวิชาการบนเรือนั้นพูดถึง โอ้ มีหนังสือเก่าอยู่ตรงหิ้งตรงนั้นด้วย น่าจะมีอะไรบางอย่างเขียนเกี่ยวกับตัวเธอนะ อืม อ๋อ มีเขียนเกี่ยวกับ monster บนเกาะแห่งนี้จริงด้วย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าสเตรนทิ้งหนังสือนี้เอาไว้ น่าจะไม่หรอกมั้ง น่าจะวางอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว เกี่ยวกับ all ru อ่านว่าอะไรเนี่ย all rune แล้วก็ประเภทของพวกมัน เป็น monster ที่มีคุณสมบัติพืช มีร่างกายเหมือนมนุษย์ผู้หญิง พวกมันฉลาดมากและอาศัยอยู่ในป่าลึก มีคนบอกว่าพวกมันคอยยั่วยวนใครก็ตามที่หลงเข้าไปในเขตแดนของพวกมัน อย่าบอกนะว่าเธอมาเพื่อยั่วยวนฉันน่ะ แต่ฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ อืม ดูเหมือนจะไม่ใช่แฮะ ถ้าเกิดว่าเธอเป็นออรวนจริงแล้วก็ เออไม่สิ ต้องบอกว่าเป็นประเภทของออรวน คุณสมบัติของเธอน่ะ ต่างออกไปจากออรวนปกตินะ แต่รู้แบบนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไร เธอมีชื่อหรือเปล่า หรือจะให้ตั้งชื่อให้ หญิงสาวพยักหน้า งั้นไหนดูซิ เธอตัวสีเขียว งั้นเอาเป็นกรีนี่เป็นไง นี่แน่โดนตบ โอ๊ย อย่าตบฉันด้วยเถาวัลย์นั่นสิ ฉันว่าชื่อออกจะเพราะออก ไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวส่ายหน้า ดอกไม้บนหัวของเธอทำให้นึกถึงดอกแลฟเลอร์เลย เจริญเติบโตทางตอนใต้ งั้นเอาเป็นแลฟเลอร์เป็นไง ชอบไหม หญิงสาวพยักหน้า งั้นเอาเป็นแลฟเลอร์แล้วกันเนาะ ชื่ออาจจะฟังดูแปลกแต่ว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามี monster ที่เป็นมิตรอาศัยอยู่บนเกาะนี้ด้วย เธอน่ะอาศัยอยู่ในศาลเจ้าแห่งนี้มานานแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันควรจะทำยังไงดี อยากอยู่ที่นี่ใช่ไหมแลฟเลอร์ หญิงสาวพยักหน้า งั้นดีเลย เราจะอยู่ที่นี่ด้วยกัน ยังไงซะ ฉันมีเงื่อนไขหนึ่งข้อ ห้ามเปิดเผยตัวตนให้กับมนุษย์ โอเคไหม เธอจะต้องอยู่ในห้อง หญิงสาวพยักหน้า งั้นเป็นอันตกลงแลฟเลอร์ ตอนนี้เราควรนอนก่อน เออ รู้สึกนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเลยแฮะ ตอนนี้ฉันควรไปที่หมู่บ้านอินอาร์คเพื่อเผยแพร่ศาสนา หวังว่าจะเป็นไปด้วยสวยนะ